การกลับมาอีกครั้งของรถที่ใช้สัญลักษณ์ H แดงกับความแรงของ Type R ที่ใครหลายคนตั้งตารอ นั่นคือ All New Honda Civic Type R 2023 ใหม่ ซึ่งถูกเปิดตัวอย่างเป็นทางการครั้งแรกในโลกที่งานแข่งขันรถยนต์ NTT IndyCar Series จัดขึ้นที่เมืองลอสแองเจลิส ประเทศสหรัฐอเมริกา Honda Civic Type R 2023 จะเป็น Honda Civic Type R Generation ที่ 6 ซึ่งจะเป็นรุ่นสุดท้ายที่จะใช้เครื่องยนต์สันดาปล้วน ก่อนที่จะหันไปพ่วงระบบขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า ในรูปแบบ eHEV หรือ EV ในรุ่นต่อๆไปตามเทรนด์ตลาดโลกที่เปลี่ยนแปลง Honda Civic Type R 2023 ใหม่ ถูกพัฒนาบนพื้นฐานเดียวกับ Civic Hatchback Generation ที่ 11 ในปัจจุบัน โดยความลงตัวของรุ่นนี้เห็นได้จากด้านท้าย มาในแนวรถ Fastback ท้ายลาด พร้อมสปอยเลอร์หลังทรง GT Wing ทำให้ตัวรถมีความดุดันสปอร์ตขึ้น ปัจจุบัน Honda ยังไม่เปิดเผยรายละเอียดขุมกำลังของ Honda Civic Type R ใหม่ออกมา แต่ระบุว่าขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เทอร์โบชาร์จ 2.0 ลิตร ที่เคยได้รับรางวัลระดับโลกมาแล้วมากมาย ส่งกำลังไปยังล้อคู่หน้าด้วยเกียร์ธรรมดา 6 สปีด ที่ถูกปรับปรุงใหม่ พร้อมด้วยระบบ Rev Matching ที่เชื่อมผู้ขับขี่เป็นหนึ่งเดียวกับตัวรถ ภายในห้องโดยสารถูกออกแบบให้ดูดุดัน ร้อนแรง ด้วยสีโทนดำแดง อันเป็นเอกลักษณ์ของ Type R เบาะคู่หน้าทรงสปอร์ต เป็นวัสดุผ้าอาคันทาร่าสีแดง พร้อมปักอักษร Type R ที่บริเวณรองศีรษะ รวมทั้งบริเวณด้านหลังเบาะ และที่ขาดไม่ได้คือสัญลักษณ์ H แดงที่พวงมาลัย ที่เป็นสัญลักษณ์บ่งบอกความเป็นตัวแรงของค่าย Honda จอกลางขนาด 9 นิ้ว มีกราฟิกสวยงาม ช่วยเพิ่มอรรถรสในการขับขี่ได้เป็นอย่างดี ในส่วนของล้อลอย เปลี่ยนจากขนาด 20 นิ้ว เป็น 19 นิ้ว สีดำด้าน ซึ่งจะสามารถหายางที่มีสมรรถภาพสูงได้ง่ายกว่า และเป็นการลดน้ำหนักของรถไปในตัวด้วย สีตัวรถมีเลือกด้วยกัน 5 สี ได้แก่ สีขาว สีดำ สีเทานม สีน้ำเงิน และสีสุดท้าย สีแดง หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ